สวัสดีครับวันนี้ครับผม อ่า แวะมา บ้านแอดมินครับผมมาเยี่ยมชมหมูป่าครับเดี๋ยวผมพาไปดูหมูป่าและฟาร์มของแอดมินนะครับผมสวยและน่าอยู่ขนาดไหนครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม สวัสดีครับวันนี้ครับผมนี้มาอยู่บ้านแอดมินครับผมเดี๋ยวผมพามาเยี่ยมชมหมูป่าของแอดมินกันครับแล้วก็ ตอนนี้แอดมินไม่รู้อยู่ไหนครับ ไปดูกันก่อนครับว่าแอดมินทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ อ่า นี่ครับ แอดมินกลุ่มหมูครับ หมูป่า
โอเคครับผม
เลือดร้อยครับผม แล้วเดี๋ยว
กินข้าวครับกินข้าว
นั่งกินข้าวเลยครับเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมฟาร์มก่อนครับ อันนี้นะครับผมนี่ก็เป็นฟาร์มอของแอดมินนะครับผมก็นอกจากที่จะเลี้ยงหมูป่าแล้วนะครับก็ยังเลี้ยงไก่ชนด้วยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินเยี่ยมชมฟาร์มก่อนพาไปดูหมูป่านะครับผม นี่ฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น โรงเก็บ ไก่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ฮะ มือน้ำของฟาร์มครับ อันนี้หมูกระเด้านะครับไม่ใช่หมูป่านะครับนี่รอกระเด้าอย่างเดียวนะครับผม นี่ครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมคอกผสม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูหมูป่านะครับใจเย็นๆหน่อยนี่ครับนี่ครับเป็นคอกผสมของ แอดมินเขานะครับ นี่ฮะ อากาศค่อนข้างดีครับวันนี้แดดสดใสแล้วก็ต้นไม้เยอะครับที่ฟาร์ม นี่ครับนี่ครับ ผมพาชม โอเค นี่ครับนี่ครับนี่ก็เป็นคอกคอกผสมครับมีประมาณ สิบห้าคอก ประมาณนี้ครับไม่ได้นับ นี่ครับ แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ บี เค Farm ไก่ชนบุรีรัมย์ก็มีหมูป่าแล้วก็ไก่ชน สายของอ่า พี่เอี่ยวนะครับ ปลาก๋อย ก็มาเยี่ยมชมกันได้ครับผม นะครับนี่ก็เป็นส่วนของที่ซ้อมไก่ครับผมของแอดมินแล้วก็นี่ครับถ้วยรางวัล จริงๆเยอะกว่านี้อีกนะครับผม แต่ว่า มีชำรุดบ้างก็เอาเก็บไว้ในบ้านบ้างนะครับตรงนี้เป็นเป็นที่โชว์ นี่ครับ โอเค สวยงามครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่คอกหมูป่าครับแต่ว่า พาเยี่ยมชมฟาร์มก่อนว่าฟาร์มน่าอยู่จริงๆครับ นี่ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็น คอกอนุบาลคอกไก่นะครับคอกไก่ นี่ครับผมมา ไป นี่ นี่ครับเป็นคอกอนุบาล อ่าเดี๋ยวผมพาชมก่อนแล้วเดี๋ยว พาเดินไปดู หมูป่า นี่ครับ อ่านี่ครับนี่ครับเดี๋ยวพาเดินไปชมแล้วฮะ นี่ครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับที่ฟาร์มของแอดมินนะครับผม อากาศเย็นสบาย นี่ครับตอนนี้ก็ เห็นแอดมาทำคอกหมูเพิ่ม สี่คอกนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ครับนี่ครับตัวนี้สวยจริงๆครับผม นี่เดี๋ยวผม ให้ดู นะครับ สวยมากตัวนี้สวยมากสวยมากๆเลย หล่อเลยครับเป็นหมูป่าที่หล่อมากๆอ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม พาชม คอก นะครับรอบๆแล้วก็บรรยากาศนะครับ น่าอยู่ครับ เย็นสบายเหมาะกับการเลี้ยงหมูแล้วก็ เหมาะกับการมานอนมากๆนี่ครับผม โอเค นะครับเดี๋ยวผม พาไปดูครับนี่ครับพี่กบ พี่กบครับผู้ดูแลฟาร์ม
ครับผม
นี่ครับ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 
นี่ครับ
นี่
ตัวใหม่ครับเจ้าฮ่องเต้ครับ
เข้าไปได้ไหมพี่
ได้ครับ
เออ
จับได้
เออผมเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยไอ้ยายาจ้า
ฮ่องเต้มานี่ มันมันผิดกลิ่น
อืม
ผิดกลิ่น
นี่ครับนี่นี่เจ้าฮ่องเต้ครับผม
ฮ่องเต้
อ่าเดี๋ยวผมผมขอไปลายนู้นได้ไหมพี่แสงมันย้อนว่ะ
ได้
ระวังมันออกนะพี่
ล็อกผม
นี่ครับ นี่ครับนี่เจ้าฮ่องเต้ครับผม สวยจริงๆครับ
นี่ครับเกาแล้วนอนเลย
อืมตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ อยากให้เห็นอยากให้สมาชิกกลุ่มเห็นกันชัดๆนะครับ
นี่ครับ แดงหลัง
แอดมินได้ของดีมา <laughs> สวยจริงๆครับเจ้าฮ่องเต้นี่ครับดู ค่อนข้างเชื่องเลยครับ ผมไม่ค่อยเห็นหมูป่าที่เชื่อง
ตัวนี้เป็นหมูป่าจากนาราธิวาสแดนสตอ
จากไหนนะพี่
อ่าจากนาราธิวาสครับตัวนี้ครับ
อ๋อ
จากแดนสตอตัวนี้
อ๋อมาจากแดนใต้เลย
ใช่ครับ
นะครับยิงตรงมาที่บุรีรัมย์ ดูครับดูความน่ารักของหมูป่า
จับได้
เคิมละเคิมละฮะเขาเคิมละ สวยจริงๆครับ สุดยอดเลย
ชอบให้เกา
<laughs> ชอบให้เกา
อืมเกาหลับเลยอะ ขาได้
โอ้โหเชื่องยิ่งกว่าหมาที่บ้านผมอีก <laughs> หมาที่บ้านผมนี่ไม่มีให้นอนนี่อย่างนี้นะฮะ
เขี้ยว เขี้ยว ถ้าเป็นคนอื่นจับไม่ได้
ไม่ได้ลูก
มันผิดกลิ่น
พวกเขามาเปิดอย่างนี้แหละ มันให้จับ
แล้วนี่
อย่างนี้มัน
สวยนะครับผม
ครับ
สะอาดสะอ้าน
ตัวนี้ สวยมากครับตัวนี้
โอเคพี่เดี๋ยวผมขอถ่าย insert สักหน่อยกัน ถ่าย insert สวยๆแต่สวยจริงตัวนี้ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ สุดยอดครับดูครับดูครับดูดูลายเขาเรียกอะไรมันนะพี่ตรงนี้
อ่าขนหลังแผงหลังครับ
ข้างหลังข้างหลัง สวยสุดๆไปเลย
ตรงนี้
โอ้ดูอ้อนครับโอ้ อ้อนอาจารย์กบนะครับตอนนี้ ผู้ดูแลฟาร์ม
อย่าง
ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่า แอดมินเขามีโครงการจะไปทำทำตรงไหนต่อนะพี่ฟาร์มหมู
อ่าทำ บนโคกอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
ตรงนั้นประมาณกี่ไร่พี่
ตรงนั้นประมาณสามสิบกว่าไร่
สามสิบกว่าไร่โอ้โครงการเขาอยากไปทำ
ใช่ครับแต่เราจะเริ่มก่อนสองไร่
อ๋อ
ครับ
แล้วตรงแล้วตรงนู้นก็คือเป็นทั้งแหล่งผสมทั้ง
ใช่ครับ แหล่งผสมแหล่งเพาะพันธุ์แล้วก็แหล่งเรียนรู้ดูงาน ให้ทุกท่านที่อยาก
อืม เลี้ยง
เลี้ยงหมูป่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เข้าเข้ามาดูมาศึกษาได้
อ๋อ
แต่ของเราจะเล่นหมูป่าที่เป็นเลือดร้อย
อ๋อหมูป่าแท้เลยไม่มีไม่ไม่ไม่เล่นเลือดผสม
ใช่ครับ ครับเพราะเราจะเน้นอนุรักษ์สายพันธุ์
อืม สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
หมูป่าแต่ละที่
สวยจริงๆครับตัวนี้ตัวนี้ก็น่าจะเกรดพ่อพันธุ์ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เกรดพ่อพันธุ์ครับ
ถามจริงๆพี่แอดเอามาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เอามา สามหมื่น
<laughs> สามหมื่นครับ
ครับ
ใครบอกหมูป่าหมูป่าสร้างรายได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นสัตว์ที่น่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับช่วงนี้แล้วก็ เลี้ยงง่ายใช่ไหมครับดูดูแลง่าย
เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายครับ
สนุกแล้วครับทีนี้
ครับ
สามหมื่นบาท ประคบยิ่งกว่าเมียอีกรู้สึกว่าช่วงนี้แอดไม่ค่อยนอนห้องด้วยนอนกับหมูป่า
มานอนกับหมูป่า
นอนเฝ้าหมู
มาเฝ้า
เนี่ยครับจริงๆจริงๆมันมีทางเข้าให้เดินเข้าไปดูนะครับแต่ว่า โอ้โหหมาแอดมินเฝ้าบางแก้วด้วยไม่เสี่ยงครับทั่วบักใหญ่ ยังโหด ถ้าหลุดมาผมก็ตัวใครตัวมันนะครับบางแก้ว นะครับเดี๋ยวพาไปพาไปเดินชมฟาร์มเรื่อยๆดีกว่าครับเนี่ยครับน่าอยู่ อยากเข้าไปอยู่พี่เข้ามันแฉะไหมน่ะ อ่ะตอนนี้ครับ เจ้าของฟาร์มพาเข้าไปดูไม่ใช่ผู้จัดการฟาร์ม <laughs> น่ากลัวจัดเลย
<laughs> มันดุ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ที่นี่ชอบเลี้ยงอะไรที่มันดุดุ อ่ะพี่ปอเข้าไปเลยครับ
หาเหลี่ยมไปก่อนพี่
อืม
อ๋อ นี่ครับนี่ครับเข้ามาแล้ว หาเยี่ยมชมหมูป่า อันนี้อันนี้พื้นที่ประมาณ หกเมตรคูณยี่สิบได้ไหมพี่
ได้ได้ครับ
นะกำลังพอดีนะ ส่วนมากพื้นที่ขนาดนี้เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงประมาณกี่ตัวพี่
ขณะนี้ก็เลี้ยงอยู่ประมาณสิบตัวได้มั้ง
อ๋อสิบตัวแปลว่านี่ก็ แปลว่าแอดนี่ก็ต้องหามาเพิ่มอีก
ก็ตอนนี้ อ่าหาอยู่ครับ
ยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ถูกใจส่วนมากเป็น
เออ ดีครับดีครับ
เราจะเน้นแบบ ที่มันสวยจริงอะไรจริงครับ
อืม
มันง่ายต่อการทำสายพันธุ์ด้วย
แต่ยังว่าแอดเขาก็คนอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะยากกว่าเขาหน่อย
เขา ยากกว่าเขาแล้วก็เขาเป็นคนชอบของสวยนะครับคือต้องสวยจริงๆชอบของดีของแท้
สวยของดีของแท้
ตั้งแต่ตั้งแต่ไก่ทุกอย่าง
ใช่
เป็นคนที่ ใจถึงพึ่งได้ครับแอดกลุ่มนี้ผมรับประกันเลย แอดบอย บอกเลยว่าถึงไหนถึงกัน
แต่แต่ละตัวนี่ไม่ใช่ป่าเดียวกันนะครับเนี่ย
อืม
มาอีกตัวหนึ่งตัวผู้นี่จะเป็นของ ยืมเสียวลานมา
อ๋อยืมตัวไหนพี่
ตัวผู้ตัวที่นอนนะครับ
ตัวตัว อ๋อตัวที่นอนใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผม
ของเสี่ยโอราน
ครับ อุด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 
อืม ก็เชื่องนะพี่พูดถึง
ก็ มันอยู่ที่คนดูครับถ้ามันผิดกลิ่นมันก็จะดุ
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้ได้จากป่าสุรินทร์สังขะ
อ๋อนี่ใกล้บ้านเลย
ครับตัวนี้เป็นดงพญาเย็น
อันนี้ดงพญาเย็น
ครับป่าจีน
โอ้มาเอ้ยหมูอีสานตัวนี้
ครับ
หมูอีสาน
แต่ละที่แตกต่างกัน
อืม
ความสวย ผิว ผิวหนังสี
อืม ใช่ก็
ครับ
หมูใต้สวยนะผมว่าหมูใต้สวย
ใช่หมูอย่างอย่างอ่าฮ่องเต้ตัวนั้นเป็นหมูใต้ อันนี้เป็นทางโซนบ้านเรา
อย่างว่านะพี่ความสมบูรณ์ของป่าใช่ไหมครับความสมบูรณ์
ใช่ครับ
อากาศ
ตอนนี้ก็เล็งๆดูอยู่ว่าจะหาดูหมูทางเหนืออยู่ครับ
หมูทางเหนือ
ครับหมูทางเหนือลองเอามาพัฒนากับหมูทางบ้านเราว่าจะ
มันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นี่ครับนี่ โอ้โหสวยจริงๆ สวยจริงๆครับ ท่านสมาชิกกลุ่ม บอกเลยว่า แวะมาเยี่ยมมาชมได้ครับที่นี่บุรีรัมย์ครับผมฟาร์ม บี เค ฟาร์มไก่ชนบุรีรัมย์แต่ก็มีหมูป่าด้วย
ครับ
หน้ามาครับหน้ามาหน้ามา
กำลังกำลัง สร้าง
กำลังจะสร้างเป็นฟาร์มหมูป่าด้วย
สร้าง ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายกันแล้ว
ขยับขยาย
แต่มันมาติดช่วงนี้แหละโควิดเลยเรายังไม่เจอหมูที่เราถูกใจ
อ๋อ
ปกติก็จะวิ่งหาหมูแล้ว
อ๋อแล้วพักๆกันก่อนตอนนี้
ครับ
<laughs> ไปไหนไม่ได้แต่โดนกักตัวครับตอนนี้ไปหาหมูไม่ได้
อันตราย
อันตรายครับผม
ครับ
เป็นไงครับ ท่านผู้ชม สุดยอดผมบอกเลยบรรยากาศน่าอยู่ด้วยแล้วก็
เย็นร่มรื่น
ฟาร์มโอเคเลย สงสัยผมจะต้องขโมยเงินเมียมาสมทบทุนด้วยนะ <laughs> ขอหุ้นด้วยนะพี่
ครับผมได้ได้
ครับผมเป็นไงครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชม ฟาร์มของแอดมิน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะอัปเดตการทำฟาร์มหมูป่าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับที่ฟาร์มก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยครับ บี เค Farm ไก่ชนบุรีรัมย์ อยู่ที่ตำบลบ้านยางนะครับสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมมาพูดคุยกับแอดมินได้นะครับผมนู่นแอดมินนั่งอยู่นู่นครับ ตอนนี้แอดมินก็ กำลังหาหมูป่าอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมได้มาพูดคุยไม่จำเป็นจะต้องมา ซื้อไม่ต้องมีของฝากครับเผลอๆได้ของฝากกลับบ้านด้วยแอดมินใจดีครับผมบอกเลยแอดมินคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ